เพ่งหน้าดูเลย ไม่มี ตรงนี้ดักไว้หมดแล้ว เออดักไว้หมดแล้วไม่มีหรอก
ขยันทำงานจริงๆเลย เฮ้ย
จะมามุดอะไรหรอก
อ่ะปีนขึ้นไปด้วยอ่ะเอาไปช่วยดักเอา มันจะขึ้นไปช่วยดักอ่ะ ของแม่ก็พังหมดอ่ะเออ เออ เออ
เอากูว่าโดนด่าเฮ้ยลงมา
เออ ลงมาเร็วๆ แล้วของเละพ่อก็โดนอีก
เรื่องจะเพิ่น
อู้สวย กาแฟอย่าทำน้องสิ มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเสร็จงานแล้วก็มา เฮ้ย นะทำไมเจ๊แม่ขี้เกียจอ่ะเนี่ย ฮะ แล้วทำไมเราไม่ไปช่วยน้องดักหนูเนี่ย
ดูกู
ฮะ <laughs> มันเดินไม่ไหวหรือมันยังไง ฮะ เดินไม่ไหวแล้วเหรอ <laughs> มันเดินไม่ไหวแล้วเหรอ ปล่อยส่งต่องานรุ่นสองแล้วเหรอลูกอะ ฮะหนูส่งต่องานรุ่นสองแล้วเหรอ หนูชราภาพแล้วเหรอ อุ้ยเพิ่ง7 ขวบเองจะชราอะไร เฮียนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว เออ ไม่เดินแล้วทุกวันนี้กิ้งกันแล้วครับ เออ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าเนาะผลงานอะ แลนไม่ต้องเฝ้าหรอกแลน เฝ้าทั้งคืนเลยไงอะ รอดูผลงาน ถ้ามันดิดเป๊ะในวิ่งปั๊บเลยใช่ไหม ไหนอะพ่อดักไว้ไหนอู้อยู่ข้างบนนู่น นู่น สองอันเลย เดี๋ยวรู้เรื่อง เออ ผู้บุกรุกเดี๋ยวรู้เรื่องเนาะ เออรอ เดี๋ยวรู้เรื่อง หน่วยลาดตระเวนเพียบนู่นเจ๊แฟร์อยู่นู่น ผลลาดตระเวนเราเพียบเลย ต้องห่วง <laughs> ตูดใหญ่กว่าบันไดละนั่งแล้วมีไหลอ่ะโอ้ยไหลไหล <laughs> ขาหย่น <laughs> กองพลลาดตระเวนฉัน เต็มบ้านจ้ะไม่ต้องห่วงจ้ะ